สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ Export ภ.ง.ด.53 นะคะ เพื่อยื่นทาง Internet ค่ะ และเรานะคะก็จะพิมพ์รายงาน ภ.ง.ด.53 นะคะ ส่งนะคะ โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเข้าที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ นี่จะเห็นตรงนี้นะคะ รายงานภาษีนะคะ เราจะเลื่อนลงมาค่ะ ตรงคำว่ารายงาน ภ.ง.ด.53 ยื่นผ่าน Internet นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เลือกปีนะคะ เราก็จะเลือกปีที่เราทำนะคะ แล้วก็ดูงบนะคะ เดือน เราจะเลือกเดือนที่ 1 นะคะ ถึงเดือนที่ 1 เหมือนกันค่ะ วันที่ยื่นนะคะ เรายื่นเป็นวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาร้องขอนะคะ ตรงเป็นลูกศรตรงนี้นะคะ ที่เป็นคลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เราก็จะกดคำว่า yes ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีเขียวๆค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แจ้งเตือนระบบนะคะ ก็บอกว่าเรานะคะ ร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ เรานะคะ ได้รับรายงาน ภ.ง.ด.53 นะคะ คลิกตรงสีแดงนะคะคำว่าตกลงค่ะ ก็จะมีอยู่ 1 อันนะคะ ถ้าเราจะดาวน์โหลดเราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะกลับไปหน้า Smartbiz ของเรานะคะ เราก็จะออกค่ะ นี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตรงที่นะคะ เมนู Config ภ.ง.ด.53 ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบยื่นภาษีรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ อันนี้เราจะมาเลือกเป็นเดือนที่เราต้องการค่ะ ก็เป็นวันเดือนที่มกรานะคะ เดือนที่ 1 ค่ะ กดตกลงค่ะ เราก็จะมากดร้องขอลูกศรตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียของเรานะคะ ก็จะมีชื่อมีข้อมูลค่ะ นี่เดือนมกรามีจำนวน 1 รายนะคะ ก็คือยอดรวมเงินได้ทั้งสิ้นนะคะ คือ 300 บาทค่ะ รวมยอดภาษีที่นำส่งทั้งสิ้นนะคะ คือ 3 บาทค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะกดบันทึกตรงนี้นะคะ ทุกคน สีเขียวๆอะค่ะ ข้างบนขวานะคะ ตกลงค่ะ นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องมาเลื่อนขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นนี้นะคะรายงาน ภ.ง.ด.53 นะคะ เราจะคลิกเข้าไปค่ะ นี่เราก็จะเลือกปีนะคะเป็น ปีเดิมแล้วก็เลือกเดือนที่1นะคะถึงเดือนที่1เช่นกันค่ะ วันที่ยื่นนะคะก็เป็นวันที่6กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นแบบภงดแล้วก็ใบแนบภงดนะคะอันนี้เราจะมาเป็น เลือกพิมพ์แบบภงดให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็จะมาร้องขอนะคะตรงลูกศรนี้เหมือนเดิมค่ะ กดคำว่า yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จ รอสักครู่นะคะนี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะได้รับรายงานภงด53นะคะเราจะคลิกเข้าไปดูค่ะ นี่ทุกคนค่ะ ไปก็จะเป็นภงดของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่โอเคค่ะแล้วก็จะ ดาวน์โหลดนะคะก็คือ คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ นี่ แล้วก็เข้าไปเรียบร้อยค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ กากบาทค่ะมาดูเป็นใบแนบภงดค่ะแล้วก็จะมาติ๊กตรงใบแนบภงดนะคะ กดร้องขอเหมือนเดิมค่ะ กดเย็ดเหมือนเดิม รอสักครู่นะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็กดตกลงเหมือนเดิมค่ะ นี่มันก็จะเห็นนะคะ ศรีจันทร์สหโอสถนี่นะคะ300 บาท จำนวนที่หักนะคะก็3 บาท นี่ โอเคค่ะแล้วก็กดบันทึก กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเราจะกดพิมพ์ก็ได้ถ้าพิมพ์ก็จะกดตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นบันทึกค่ะ เซฟโอเคค่ะเราก็ขอจบการนำเสนอการ Export ภงด53เพื่อยื่นทาง Internet แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ